จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบหก พญาเชียงใหม่กาวิระ พญานครลำปางดวงทิพย์ เจ้านายญาติพี่น้อง กับเจ้าฟ้าเมืองน่าน ยกขึ้นไปตีเมืองเชียงแสน เมืองยอง จนแตกกระจัดกระจาย จุดเผาบ้านเรือน กวาดต้อนเอาครอบครัวของมีค่า มาไว้ในเมืองเชียงใหม่ เมืองลำปางเป็นอันมาก เมืองน่านก็ยกเอาเมืองเชียงของเป็นเมืองขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า พญาราชวงศ์คำฟัน เมืองเชียงใหม่ พระยาอุปราชหมูล่า เมืองนครลำปาง ยกทัพไปตีเมืองเชียงรุ้ง รบพุ่งกับพม่า ลาวลื้อ เจ้าเมืองเชียงรุ้ง กับท้าวพญาสิบสองพันนาก็อ่อนน้อม ยอมเป็นข้าขอบขันธสีมาของกรุงเทพ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด จึงโปรดเกล้าให้พระยาเชียงใหม่กาวิละ ขึ้นเป็นพระเจ้าเชียงใหม่ ตั้งพระยาราชวงศ์คำฟันเป็นพระยาลำพูนชัย และให้